สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงของคนที่เกิดราศีพิจิก ประจำวันที่ 1-16 มิถุนายน พศ 2566 นะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆ จากคลิปนี้ด้วยนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าวอลเปเปอร์เสริมดวงฟรีนะคะ add ID ด้านล่างมาได้เลยนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มกันที่การงานกันก่อนเลยนะคะ การงานในต้นเดือนของราศีพิจิกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห ระวังเรื่องชู้สาวในที่ทำงานนะ ระวังเรื่องชู้สาวในที่ทำงาน เนาะ คือคุณเป็นคนเก่งคนขยันอยู่แล้วนะคะ อย่าให้เรื่องชู้สาวเนี่ยมาทำให้หน้าที่การงานคุณเสียนะ แล้วก็ ในต้นเดือนนี้งานจะเละเทะเหมือนกับว่าทีมเนี่ยพากันเสียงานพากัน ไม่เน้นเรื่องงานพากันกินพากันเที่ยวนะ ให้มุ่งไปที่งานให้มากกว่านี้นะคะ ไม่งั้นนะคะ ทีมคุณเนี่ย เรื่องงานจะเสียได้นะ จะเสียหายได้นะ อ่ะ มาเริ่มกันที่การเงินกันบ้างเนาะ การเงิน เมื่อกี้เป็นไง เรื่องงานเพื่อนที่ทำงานพาเที่ยวพาเสียใช่ไหม การเงินของคุณก็จะหมดไปกับเรื่องมัวเมา เรื่องเที่ยว เรื่องผู้หญิง จะหมดไปกับความหลงไหล สูญเสียไปกับระบบความหมกมุ่นความใคร่พวกนี้นะคะ ถ้าคุณเก็บเงินเนี่ย การเงินคุณจะดีมากเลย เพราะว่าคุณเนี่ยอยู่ในช่วงที่มีกำลังในการทำงาน งานของคุณเนี่ยจะต้องเดินทางไปทำใครที่เป็นเซลล์เนี่ยช่วงนี้งานดียิ่งใครได้ไปต่างประเทศนะ จะดีมากๆ หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยจะส่งผลให้การเงินของคุณเนี่ยดีไปด้วย แต่ทีนี้อะไรที่มากั้นขวางคุณล่ะก็คือคนรอบตัว คนรอบตัวจะพาเสียงานเสียเงินนะคะ อันนี้ให้ระวังดีๆนะ อ่ะ มาต่อกันที่สุขภาพกันบ้างเนาะ ใครอยากทำฟันช่วงนี้บ้าง มีเกณฑ์ได้ทำฟันนะ มีเกณฑ์ได้ทำฟันนะ ฟอกสีฟันอะไรประมาณนี้ สุขภาพโดยรวมปกติดีนะคะ มีข้อระวังก็คือเรื่องหัวเข่า เรื่องขา ช่วงเข่าช่วงขาเนี่ยให้ระวังให้ดีนะ แล้วก็ช่วงนี้ คุณควรหาความรู้เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพ การดูแลสุขภาพนิดนึงเนาะ หรืออาจจะมีคนมาแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของคุณนะคะ ให้ยืดเส้นยืดสายบ้างเนาะ ช่วงเข่าคุณไม่ค่อยดี แต่ว่าสุขภาพโดยรวมดีปกตินะ อ่ะ มาต่อกันที่ความรักกันบ้าง ความรักอาจารย์ให้คนโสดก่อนละกัน โอ้ ช่วงนี้คุณยุ่งงานมากเลยอะช่วงเนี้ยคุณยุ่งงานมากๆเลยนะ มีเกณฑ์จะได้พบนะ มีเกณฑ์จะได้พบคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นการได้พบจากงานเฉลิมฉลอง งานเลี้ยง หรือว่าเราไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย อาจจะพบได้ แต่ จะเป็นคนในเครื่องแบบ จะมาในรูปแบบข้าราชการ คนในเครื่องแบบ อะไรพวกนี้นะคะ อะไรพวกนี้นะ เขากำลังมาแล้วนะ อ่ะ คนมีคู่ โอ้ ให้ระวังนะ ช่วงนี้พากันกินนะ ระวังจะอ้วนนะ แฟนตามใจมากๆเลย โอเค คนที่มีคู่เนาะ มีการซ่อนเงินซ่อนทอง ชีวิตคู่เนี่ยไม่ตรงไปตรงมาในเรื่องเงินทอง หรืออีกฝ่ายหนึ่งมีฐานะดีแต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่มีความสุข คบเพราะอีกฝ่ายหนึ่งมีเงินนะ คุณเนี่ยเป็นคู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรคู่กรรมกันเลยนะ ไพ่คือขึ้นมาเลยเป็นคู่เวรคู่กรรมกันเลย เป็นคู่ทรหด ผ่านทุกข์ผ่านสุขอะไรร่วมกันมานาน อาจจะท้องโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ อาจจะมีเกณฑ์มีลูกนะ ความรู้สึกเหมือนคุณอยู่ทนกันอะเนาะ เป็นคู่เวรคู่กรรมอะเนาะ ยังไงก็ต้องทนอยู่ด้วยกันอะนะ อ่ะ เรามาดูกันว่าพระแม่การี มีข้อความอะไรฝากถึงคุณบ้างนะคะ ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลขที่ 35 นะ พระแม่การีหมายเลขที่ 35 นะคะ เทวีผู้น่าเกรงขามมีอำนาจเหนือสรรพสิ่งในจักรวาล ประทานการรักษาเยียวยาและสติปัญญาการคิดสร้างสรรค์ มีชัยชนะในอุปสรรคที่ยาก เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้น ไพ่แนะนำให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณ และทำตามคำแนะนำจากญาณหยั่งรู้ภายในตัวคุณ เพราะนั่นคือปัญญาที่แท้จริง ปล่อยวางในสิ่งที่ขัดต่อหัวใจของคุณ แม้ว่าสิ่งนั้นสมองของคุณจะบอกให้ทำเต็มที่ก็แล้ว ทำเต็มที่ก็ตาม ไพ่ตันตการีต้องการให้คุณมีศรัทธาในตัวพระแม่อย่างปราศจากเงื่อนไข วิธีการของท่านยากจะคาดเดา แต่จะเป็นวิธีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปแบบสิ้นเชิง ถ้าคุณพยายามที่จะบังคับพระแม่ให้ทำตามที่คุณต้องการ ท่านจะไม่ช่วยเหลือคุณ แต่ถ้าคุณยอมให้พระแม่จัดการตามวิธีของท่าน ท่านจะทำให้คุณเห็นว่าควรจะทำอย่างไรผลลัพธ์จึงจะออกมาดีที่สุด นี่คือเวลาที่คุณต้องใช้จิตผู้รู้มากกว่าการวิเคราะห์ด้วยเหตุผล ไพ่ออราเคิลใบนี้บอกว่า แม้คุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการมีอุปสรรคหรือยากที่จะได้มาในตอนนี้ก็ตาม แต่สิ่งที่คุณทำอยู่จะเกิดความก้าวหน้า ทุกอย่างจะออกมาในทางที่ดีที่สุด ตามลิขิตของจักรวาล พระแม่กาลีท่านจะประทานความช่วยเหลือให้กับคุณ จงยอมรับพระแม่ จงยอมรับให้พระแม่จัดการตามวิธีของท่านนะคะ ขอให้ชาวพิจิกนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ